สวัสดีนะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่กันใน map ของ Brookhaven กันค่ะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแต่งตัวเป็น Clock Man แล้วก็ Clock Woman กันค่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ายาฮูมาแล้วน้องจีบีเดี๋ยวน้องจีบีก็จะแต่งตัวกับเราด้วยนะ โอเคจ้าเดี๋ยวเราก็จะเอาวิกผมกับแมวของเราออกกันก่อนเนาะเราก็จะพิมพ์ตัวเลขลงไปที่ Roblox Catalog ค่ะ ตัวเลข เก้า ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า สาม หก สี่ สาม นะ เราก็จะได้หัวนาฬิกาข้อมือมาใส่ไว้บนหัวของเราค่ะ จอหน้าปัดนาฬิกาก็จะใหญ่แบบนี้เนาะ แล้วต่อไปเราก็จะพิมพ์ตัวเลข หนึ่ง สี่ หก เก้า หก เจ็ด แปด สี่ แปด แปด สอง ลงไปนะคะ เราก็จะได้หมวกนาฬิกาของ Clock Man มาค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็จะพิมพ์ตัวเลขลงไปเพิ่มค่ะ หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ หก เจ็ด เจ็ด สาม ลงไปนะคะ เราก็จะได้เสื้อสูทของ Clock Man มาค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปเราจะต้องพิมพ์ หก เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สอง สอง ค่ะ เราก็จะได้กางเกงของ Clock Man มาค่ะ ก็จะเป็นเสื้อสูทที่เป็นเน็กไทสีเหลืองนะ หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนสีผิวให้เป็นสีดำทั้งหมดค่ะ แล้วก็เปลี่ยนช่วงลำตัวโมเดลของเราเนี่ยให้เป็นตัวผู้ชายนะคะ แค่นี้เราก็จะแปลงร่างเป็น Clock Man ได้แล้ว ส่วนน้องจีบีเนี่ยเขาก็จะแปลงร่างเป็น ที วี Woman ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ทีมเดียวกันแล้วนะ เดี๋ยวชุด costume ต่อไปที่เราจะแต่งเนี่ยก็จะเป็น Clock Woman ค่ะ ขอบอกเลยว่าน้องแต่งตัวได้น่ารักมากเลยนะ เดี๋ยวเรากลับสู่สภาพเดิมกันก่อนเนาะ แล้วก็ถอดวิกผมกับแมวเหมียวออกค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกพิมพ์ตัวเลข หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ สาม แปด สี่ แปด หนึ่ง ค่ะ เราก็จะได้เสื้อของ Clock Woman มาใส่นะคะ แล้วต่อไปเราก็จะพิมพ์ตัวเลข หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สี่ เก้า สาม สอง เก้า ลงไปนะคะ เราก็จะได้กางเกงสูทของ Clock Woman มาเนาะ ต่อไปก็พิมพ์ตัวเลขต่อเลยค่ะ หก หนึ่ง สอง แปด สาม ห้า เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ค่ะ เราก็จะได้นาฬิกาใส่หัวสีดำมาแบบนี้นะคะ รูปทรงก็จะเป็นหน้าปัดสีดำแบบนี้นะ จะคล้ายๆกับ Clock Woman นั่นแหละค่ะ แล้วต่อไปเราก็จะพิมพ์ตัวเลข หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม หก สอง สอง ลงไปอีกนะคะ เราจะได้เข็มขัดที่เป็นอาวุธของ Clock Woman มาค่ะ แล้วก็เราไป search ที่ All Accessory นะคะ เราจะต้อง search คำว่า Glow Headphone ค่ะ มันก็จะขึ้นหูฟังหลายๆสีมาให้แล้วเนาะ เราก็จะเลือกเป็นโทนสีทองคำเท่านั้นนะคะ แล้วต่อไปจะ search ที่ All Accessory เหมือนเดิมค่ะ แล้วจะ search คำว่า Loose Steampunk นะคะ พอ search เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีหมวกนาฬิกาเยอะแยะเลยค่ะ เราจะเลือกหมวกแบบนี้มาใส่ให้กับ Clock Woman ของเรานะคะ ก็จะคล้ายๆกับนาฬิกาไขเลยเนาะ หรือว่าจะเป็นฟันเฟืองของ clock เวลานะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยน skin ทั้งหมดเนี่ยให้เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เปลี่ยนท่ายืนให้กับ Clock Woman ด้วยค่ะแล้วลองเปลี่ยนดูดิ อ๋อ นี่ไง ยืนเท้าใส่เอวแบบผู้หญิง เพราะว่าเขาคือ Clock Woman แต่ว่าเราอยากใส่กระโปรงให้กับ Clock Woman เขาหน่อยเนาะเขาจะได้ดูเซ็กซี่เหมือนกับ ที วี Woman ยังไงล่ะ เราก็จะลอง search คำว่า skirt ดูนะคะ มันก็จะมีกระโปรงสีดำเนี่ยหลายแบบไปนะ แล้วเราก็จะเลือกใส่เป็นกระโปรงสีดำบานๆแบบนี้นะคะ มันจะได้มองเข็มขัดที่ใส่อาวุธได้ด้วยนะ โอเค ตอนนี้เราก็แปลงร่างเป็น Clock Woman เสร็จแล้ว
ฮ่าฮ่าถ้าอย่างนั้นพี่เคนแปลงร่างบ้างดีกว่าวันนี้แต่อย่างนั้นพี่เคนเป็น Clock Titan Man กันดีกว่า ก่อนอื่นก็ต้องเอาชิ้นส่วนออกจากตัวก่อนนะชเวฟนี่โปแล้ว แล้วก็มาใส่ตรงนี้ที่ Roblox Catalog ไอ ดี แปด หก เก้า หนึ่ง หก สี่ สี่ แปด เจ็ด สี่ นะชวบแล้วเราก็ได้เสื้อ Iron Man ไมดัสสีทองมาเดี๋ยวมา adapt เอาดีกว่าต่อไปก็เลข แปด หก เก้า หนึ่ง หก สี่ ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด นะมาเป็นกางเกง Iron Man เหมือนกันเลยอุ้ยท้องทองต่อไปก็ หก หนึ่ง สอง แปด สาม ห้า เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ ออกมาเป็นเฮ้ยใครก็ใส่นาฬิกากันที่หัวมั้งเนี่ยหัวนั่นไม่ใช่แขนแล้วก็ต่อไปพิมพ์ว่า Golden Armor นะไหนดูดิมีเกราะอะไรให้ใส่มั่งเอาวันนี้ดีกว่าหัว Iron Man Mark หนึ่งสีทองโอ้โหท้องทองเหมือนและเริ่มคับคล้ายคับขานะแล้วก็เราก็จะไปพิมพ์ต่อที่ Roblox Catalog ไอ ดี ว่า หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง แปด เก้า เราก็จะได้เกราะไหล่สีทองมาต่อไปก็ หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า สอง ห้า หก สาม ออกมาเป็นอีกข้างนึงด้วยต่อไปพิมพ์ สาม ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ เก้า สอง สอง นี่แหละจตุคามเอ้ยไม่ใช่ <laughs> สร้อยคอนาฬิกาโอ้โหแอมเบลเลอร์เลยใหญ่เท่าพุงเลยนะเนี่ยแล้วก็ต่อไป หนึ่ง สอง สี่ หก ห้า สาม สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง เราก็จะได้นี่ backpack เป็นรูปฟันเฟืองสีทองข้างหลังมาโอ้โหอลังการงานสร้างไททันมันก็ต้องมีอะไรใหญ่ๆอยู่ข้างหลังอะสิเสียดายไม่มีตู้นาฬิกานะแล้วก็เปลี่ยนสีผิวให้กลายเป็นสีทองอันนี้ทองอย่างเอออันนี้ดีกว่านี่ไงเสร็จแล้ว skin ไททัน Clockman ฮ่า <laughs> ท้องทองอลังการเหลือเกิน
มาแล้วพวกเรามา tag team รวมทีมกันแล้ว ที วี Woman มาแล้วนะ Clock Woman ก็มาแล้วเฮ้ยนั่นใครอ่ะทองเหลืองอลามมาเลยอ่ะ
เฮ้ออ้อรถชนอ้อโอ้
นั่นมันทองเหลืองอะเปล่าอ่ะ
รถทับเท้าเจ็บจุง
โอ้โหพกฟันเฟืองมาด้วยเหรอ
เฮ้ยอะไรอะนะ Clock Woman เหรอ
อย่าบอกนะว่านายคือ Clockman น่ะ
ใช่นะแต่รู้สึกจะเตี้ยไปหน่อยนะทำไมทุกคนสูงจัง
ทำไมตัวเล็กจุงคนหนึ่งเขาเป็นไททันกันหมดเลยนะดูดิมี Titan Cameraman ด้วย
เฮ้ยอันนั้นเขาคุยว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าพระเจ้ารวยร้อยจ่ายเย็นมาจะได้ขอพรแค่ยี่สิบห้าเหรียญแค่นั้นเองถูกจุงเย็นนะไม่ใช่เงิน
เฮ้ยแต่ถ้าพระเจ้ามาได้รวยหนึ่งร้อยเลยนะ
ว้าวดูพวกเราสิหล่อๆสวยๆกันทุกคนเลย
<laughs> ยกเว้นพี่คินะตัวเตี้ยกว่าเขาเยอะ
อ้าวเฮ้ยเป็นไททันเวอร์ชันเด็กไงเดี๋ยวโตได้อีกนะ
เฮ้ยรุ่นนี้ไม่โตแล้วมีแต่จะหดเล็กลงนะ
ทำไม Speakerman ข้างๆเขาตัวสูงจังเลย
อันนั้นเขาปรับรูปร่างโมเดลให้มันสูงขึ้นยังไงล่ะ
อยากสูงมั่งอ่ะ
งั้นต้องไปกินนมเยอะๆนะ <laughs> โอเคจ้าเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ map ที่สองกันเลยเนาะและ map ที่สองเขาก็มีการอัปเดตในเทศกาลวันฮาโลวีนค่ะแต่อันนี้เราจะต้องรับ quest กันก่อนนะคะ quest ที่เราจะต้องรับอันแรกก็คือ Pumpkin Speakerman ค่ะเราก็จะกด start นะคะเพื่อรับ quest กันก่อนเลยเนาะ
แต่พี่เคนเข้า map ไม่ได้ไม่รู้ทำไมอ่ะอยากเล่นด้วยจุงเบยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาช่วยไปหาก่อนนะเขาบอกให้เราไปตามหาลูกอมวันฮาโลวีนนะคะแล้วก็จะแปลงร่างเป็น speaker เฮลิคอปเตอร์
ก็บอดูก็ได้ไหนอะลูกอมอ่ะ
ลูกอมมันแบบว่าแอบอยู่ตรงไหนบนตึกสักที่หนึ่งเนี่ยแหละ
รีบไปเร็วเข้าอ้อมอันนี้ skin limited เลยนะ
เราต้องรีบไปหาก่อนมัน limited จริงๆนะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้แปลงร่างเป็น speaker Jack-o'-lantern ตรงนี้แหละตรงนี้แหละแล้วก็มาเลี้ยวมาตรงนี้นิดนึง
ข้างหน้าข้างหน้าตรงมาเลย
ข้างหน้าอ๋อตรงนี้เหรอไหนดูดิ
ตรงนั้นแหละแล้วก็เข้าซอกแคบๆตรงนู้น
เออใช่ใช่ ตึกมันหน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยเนาะมองดูผ่านๆก็เหมือนกับว่าตึกจะเป็นตึกเดียวกันนะนะแล้วก็จะเปลี่ยนร่างนะคะเป็นคิริโตะค่ะหรือว่าปักเกอร์แมนนะคะเพราะว่ามันวิ่งเร็วดีนะไปแล้วปักเกอร์แมนไปแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าทำเวลาหน่อยแล้ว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 เพราะว่าแบบนี้มันไกลมากเลยนะใช้เวลานานอยู่เฮ้ยอะไรส้มๆส้มๆลูกอม
เฮ้ยนั่นไงลูกอม
candy ฮาโลวีนเราก็เก็บมาก่อนนะ
โอ้ว้าว trick or treat
แต่ว่ามันยังไม่พอเขาบอกว่าให้เราเนี่ยรอเล่นอยู่ใน map นี้สามสิบนาทีนะคะ
อ๋อหอสามสิบเลยเหรอ เป็นลมแป๊บ
แล้วก็รอจนครบสามสิบนาทีแล้วนะเขาก็จะปลดล็อก skin ตัวใหม่มาให้ละค่ะก็คือ Pumpkin Speaker Man ค่ะฟึบไม่แปลงร่างแล้วอย่างเท่อะ
ว้าวอุ้ยยังหล่อเลยอ่ะ
โอ้ดูท่าเดินดิโอ้จับน่าดูเลยอย่างเฟี้ยวอ่ะแล้วก็มีเคียวเป็นอาวุธด้วยนะมาเลยเจ้าโถส้วมตะกี้บีดีพวกนายไม่รอดแน่เพราะว่าฉันมีพลังหวาฟึบ
มีเคียวมาข้างหลังด้วยนะ โอ้โหหายตัวไปแล้วอ่ะ
นี่ wind walk ได้เป็นเส้นเลยเห็นเปล่าฟิว
ว้ายวิ่งเร็วอย่างกับ
วู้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 นี่ไงล่ะ
The Flash
wind walk ได้แป๊บนึงนะนี่
เฮ้ยอ้อม
wind walk อีกทีหนึ่ง
ไปด้วยแฮมเบอร์เกอร์ดีนี่ไงเขาไม่เห็นเรา
เออไม่มีแล้ว เขาไม่เห็นเราเราไปจิกของกัน <laughs> ตัวนี้ก็เท่ดีนะแล้วก็เป็นโมเดล limited ซะด้วยสิ
<laughs> อุ้ยอย่างเท่เลย
ถ้าใครชอบแล้วก็รีบเข้ามาหาเลยนะ
อย่าลืมไปเก็บไอดีให้พี่เคนด้วยนะ อีกครึ่งชั่วโมงเลยนะ
<laughs> แต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านั้น เราไปรับ quest ที่สองกันต่อเลยค่ะ ก็จะเป็น quest ของ Titan Jack O'Lantern ค่ะ มันก็ยังอยู่ในเทศกาลฮาโลวีนเหมือนเดิมเนาะ เราต้องไปกดรับ quest กันก่อนนะคะ พอกดรับ quest แล้วเนี่ย เราต้องทำตาม quest ที่เขาบอกค่ะ ก็คือจะต้องไปหาของนะคะ แล้วก็จะแปลงร่างเป็น Speaker Helicopter เหมือนเดิม เพราะว่ามันบินได้อะนะ
โอ้ว้าว อุ้ยอย่างเท่เลย
มันจะได้ไปเร็วๆหน่อยอะเนาะ
ไปเลยไปเลย
ผ่านตรงนี้ตรงนี้เข้าตึกมาตรงนี้ก่อน แล้วมันจะมีสะพานอยู่บนหัวเราใช่ไหมแล้วก็วิ่งผ่านไปเลย
ระวังหลงนะ
เราข้ามฟากไปอีกฟากหนึ่งนะมาตรงนี้ก่อน แล้วก็มาเลี้ยวมาตรงนี้นิดนึง เราจะเห็นว่ามันจะมีตึกอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเราก็ลอยๆขึ้นไปแล้วก็จะเห็นคนนึงค่ะ ที่เขาแต่งตัวเป็น Jack-o'-lantern นะเนาะ
เฮ้ยผีผีหลอกผีหลอกจริงๆด้วย
แล้วก็แปลงร่างเป็นปักเกอร์แมนก่อนนะ แล้วก็นี่เลยไปส่ง quest ให้เขาก่อน ชืบฟึบเรียบร้อย เสร็จละ แล้วเขาก็ต้องการให้เราหาของให้เขาเพิ่มค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหาของให้เขาเพิ่มนะคะ เราจะวางไปที่ hub กันก่อนค่ะ แล้วก็เราจะต้องแปลงร่างกันก่อนนะ เราจะแปลงร่างเป็น Speaker Helicopter เหมือนเดิมค่ะ
รู้สึกว่าเขาจะให้เราไปหาลูกอมมาให้เขาอีกนะ
เขาต้องการลูกอมอีก เราก็ดูตาม quest ได้เลยนะว่าเราจะต้องหาอะไรบ้างเนาะ อย่างตอนนี้เราต้องไปหาลูกอมก่อนค่ะ แล้วก็มาเลี้ยวมาตรงนี้นิดนึงนี่แถวนี้น่าจะมีนะ
โอ้โหลึกลับซับซ้อนเหลือเกินทำไมต้องไปซ่อนสักไกลเชียว
เราจริงๆเราก็วนอยู่หลายรอบนะ แล้วก็เปลี่ยนร่างอีกทีนึงค่ะ เป็นปักเกอร์แมนนะคะ แล้วก็วิ่งเข้าไปค่ะแล้วนั่นแหละเข้าซอกนี้
ไหนจะกินให้หมดเลย
นี่ไงนี่ไงแอบอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย แล้วก็เก็บลูกอมฟักทองเข้ามาก่อนนะโอ้มาทั้งถังเลยเหรอ แต่มัน trick or treat ใครกันนะมาวางไว้หน้าบ้านแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวก็เสร็จโจรหรอก เอาล่ะเรียบร้อยแล้วก็จะ warp ออกไปอีกทีค่ะ นี่เลยแล้วก็แปลงร่างเป็น speaker เฮลิคอปเตอร์อีกทีเนาะแล้วก็ไปตามหาของกันต่อ รู้สึกว่าเราจะต้องมองหาทิศทางที่ไปใกล้ที่สุดกันนะ เราลอยขึ้นมาสูงๆกันนะคะ
ไหนอะทางไหนไม่เห็นมีเลยต้องสูงอีกป่ะเนี่ยยังสูงไม่พอมั้งเฮ้ยนั่นไงทางนู้นทางนู้นที่มีตัว H น่ะลานจอดเฮลิคอปเตอร์ต้องมีอะไรแน่ๆเลยตรงนี้น่าสงสัยนะ
ที่บนฮอเนี่ยก็ต้องแปลงร่างกับร่างเดิมก่อนเนาะจะได้เดินสะดวกนะคะ เป็นปักเกอร์แมนก็ได้มันวิ่งเร็วดีนะ
ไหนเขาซ่อนไว้ตรงไหนไม่เห็นมีเลย
นี่ไงเมื่อกี้เห็นเฮลิคอปเตอร์มันบินบินอยู่แถวนี้นะ อันนี้มันน่าจะเป็นป้ายหลุมศพหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยงานศพใคร
อ๋อเขาต้องการป้ายหลุมศพ มันไม่น่าจะเป็นงานสำหรับพี่เคน น่าจะเป็นคล้ายๆแบบ costume ตกแต่งอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็นอกจากนั้นค่ะ เกมเขาบอกว่าให้เราเนี่ยยืนรอในเกมหรือว่าเล่นอยู่ในเกมเนี่ยประมาณห้าสิบนาทีด้วยกันนะ
อ้อหอแล้วห้ามหลุดด้วยนะ <laughs> รอไปเลย
โอ้โหห้าสิบนาทีต้องเฝ้านานนะ แล้วหลังจากห้าสิบนาทีผ่านไปค่ะ เราก็จะแปลงร่างเป็นไททันแจ็คอเลนทัน
โอ้โหคุ้มค่าการรอคอยยังหล่อเลย
ผสมผสานระหว่างแจ็คอเลนทันกับไททันสปีกเกอร์แมน
เว้ยเทเวอร์
ว้าวเท่มากเลย แล้วก็ใช้ ability นะคะได้แบบคล้ายๆกับของสปีกเกอร์แมนเขาเลยนะ
ไอพ่นเขาเป็นสีเขียวด้วยนะ
แต่ว่าเปลี่ยน skin ไอพ่นนะคะโอ้ยแต่ว่าความสามารถยังเหมือนเดิมนะดูดิ เพิ่มเติมคือมีหัวฟักทองอยู่บนหัว <laughs> แล้วนอกจากนั้นค่ะเขาก็จะมี skill เพิ่มเข้ามานะคะ เป็น skill ที่ไว้สำหรับย่อหรือว่าขยายตัวได้นะคะ
อ้าวเฮ้ย
จะขยายตัวเป็นยักษ์ไททันก็ได้ หรือว่าจะย่อตัวเป็นตัวปกติเล็กๆก็ได้นะคะ
แล้วทำไมต้องกลายเป็นตัวเล็กกันเนี่ยเมื่อกี้ยังเท่อยู่เลย
เฮ้ยตัวเล็กก็ไว้เดินไง แล้วตัวใหญ่เนี่ยก็ไว้สู้กับเจ้าพวกโถส้วมที่เป็นบอสเหมือนกันไง
โอ้จริงด้วยไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆเนาะว้าว
นี่ไงเทเป่าเทเป่า
อย่างเท่เลยอย่างนี้ต้องไปเก็บบ้างละ
เปลี่ยนได้สองร่างเลยนะอ๋อใช่จ้าเดี๋ยววันนี้เราก็ตามล่าหา skin ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบแต่งตัวเป็น Clock Woman แล้วก็ตามล่าหา skin แบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย